มึงโง่
เอาเตะแก้วอีก อ้าย สวัสดีครับทุกคนผม Keng sudyod วันนี้ ผมจะมาเล่นผีถ้วยแก้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นวันพระใหญ่ และถือว่าเป็นการฉลอง สี่ร้อย ผู้ติดตาม ตบมือ เออ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นผีถ้วยแก้วกัน ตอนนี้ผมได้ดับไฟเหลือไฟแค่อันนี้นะครับอ่ะเผื่อไม่รู้ว่าดับจริง เอ้าไอ้เหี้ย เออ ซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องมาทำก่อนเลยก็คือ อ่ะสิ่งแรกที่เราต้องมีก่อนก็คือ นี่ ดินสออะไรก็ได้ที่มันเขียนได้ นี่คาถาอัญเชิญ ทุย นี่อ่ะแล้วก็ต้องเขียนพยัญชนะตัวอักษรไป ทาง ทางออกช่องว่างอ่ะ เดี๋ยวผมเขียนเลยครับไปดูกัน แป๊บหนึ่งกอถึงฮอมีตัวอะไรบ้างวะงั้นไปว่าเดี๋ยวผมจะเขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูกันนะครับไปกันเลยหลังจากนี้หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วก็ มา โอเคหลังจากที่เราได้มาแล้ว ก็มาเริ่มกันเลย เฮ้ย ลืมลืมอย่าลืมเขียนคำว่าออกด้วย มา let's go ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมา
เดี๋ยวหนูไปกดไมค์ให้นะรอแป๊บ
มาเริ่มกันเลย
รหัส โอ๊ย
สวัสดีครับผม Keng sudyod นะครับ ชื่ออะไรครับ
มึงอยากรู้ไหมว่ากูเป็นใครไอ้เหี้ยกูไม่บอก
ฮัลโหล